สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะที่แม่วีปลูกไว้ในนะคะ นี่ค่ะขวดพลาสติกแบบนี้นะคะชำแบบนี้นะคะแม่วีจะไม่ไม่ อ่ะไม่ได้ปลูกลงดินนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะปลูกในนะคะในขวดพลาสติกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตนะคะสำหรับคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะจะมีดอกที่สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะสีสันเขาก็นะคะสดใสนะคะคุณผู้ชมได้จ้า อ่าตุ้มๆแบบนี้นะคะก็จะเริ่มนะคะมีดอกออกมาให้แม่วีชื่นชมนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะคุณผู้ชมบางส่วนนะคะก็จะมีลำต้นที่เหลืองนะคะ จะไม่เขียวงามนะคะอาจจะเหลืองเหลืองนะคะใกล้แล้วนะคะใกล้จะโทรมแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วจะสังเกตเห็นว่าน้ำของนะคะ น้ำของแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ ก็จะนะคะเขียวแล้วนะคะคุณผู้ชม จะ ดูสภาพนะคะนี่ค่ะ วันนี้นะคะแม่วีก็จะมานะคะ เปลี่ยนและปรับปรุงนะคะให้กับแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะมีดอกที่สวยงามแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็นะคะออกดอกให้แม่วีชื่นชมนะคะแล้วก็จะทำให้ ใบของเขานะคะเขียวงามนะคะไม่เหลืองแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เสียดายนะคะถ้า คุณนายตื่นสายสวยๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดโทรมขึ้นมานะคะจะไม่ จะเสียดายมากเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่วีจะมาบำรุงเปลี่ยนนะคะให้กับแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายเลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะ ตามแม่วีไปทำเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำอัดลมนะคะที่เราทานไม่หมดนะคะคุณผู้ชมสำหรับน้ำอัดลมนะคะก็จะมี ส่วนผสมของน้ำตาลนะคะซึ่งน้ำตาลนะคะจะช่วยนะคะเร่งบำรุงรากของเราให้แข็งแรงนะคะ สำหรับต้นโทรมๆนะคะรากของเราโทรมแล้วนะคะใช้น้ำอัดลมนะคะไปบำรุงได้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วยังช่วยกัดสีนะคะให้ดอกของเรานะคะมีสีที่เข้มงามขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่นะคะสำหรับฮอร์โมนไข่นะคะก็จะช่วยนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งบำรุงให้ดอกของเรานะคะสวยงามนะคะแข็งแรงนะคะเร่งลำต้นให้แข็งแรงอวบเร่งใบให้เขียวนะคะแล้วก็นะคะยังทำให้ขั้วดอกเหนียวนะคะไม่หลุดร่วงนะคะคุณผู้ชมดอกไม้ของเรานะคะก็อาจจะสวยงามตลอดเวลานะคะไม่หลุดร่วงเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะ ซาวข้าวแล้วนะคะนำมาบำรุงต้นไม้นะคะพืชผักสวนครัวได้เลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับน้ำซาวข้าวนะคะก็จะช่วยนะคะเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้แล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมมีดอกที่แข็งแรงสวยงามเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะแม่วีจะนำนะคะฮอร์โมนไข่นะคะคุณผู้ชม หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะ แล้วนะคะน้ำอัดลมของเรานะคะนี่ค่ะที่เหลือนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะผสมลงไปเลยค่ะ เราก็คนนะคะส่วนผสมทั้งหมดนะคะให้เข้ากันเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วเมื่อนะคะคุณผู้ชมเราได้ปุ๋ยแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมจากนั้นนะคะแม่วีก็จะมาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนอ่าเอา ใส่กระถางใหม่เลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งนะคะอ่านี่จะเขียวแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งจะทำให้คุณนายตื่นสายของเรานะคะเหี่ยวโทรมไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแม่วีก็จะนำไปทำความสะอาดล้างก่อนนะคะ แม่วีก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะให้นะคะเขียวๆนะคะออกก่อนนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำน้ำเก่านะคะ ทิ้งไปเลยค่ะไม่เอาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ทิ้งไปเลยนะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะเปลี่ยนใหม่นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ให้คุณผู้ชมใส่น้ำเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะใส่ปุ๋ยของเราไปเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม อ่าห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำนะคะคุณนายตื่นสายนะคะอ่าเอามาใส่เลยค่ะมาปลูกเลยนะคะ อ่า ใส่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราเปลี่ยนใหม่แบบนี้นะคะคุณนายตื่นสายของเรานะคะ ก็จะนะคะมีรากที่แข็งแรงนะคะดอกแข็งแรงใบเขียวงามลำต้นอวบขึ้นนะคะแล้วก็นะคะจะไม่มีใบเหลืองๆเลยค่ะคุณผู้ชมเราบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม และสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไปบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะไม่ว่าจะปลูกนะคะปลูกชำแบบในน้ำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ชมจะปลูกในกระถางนะคะสำหรับที่ปลูกในกระถางนะคะเราก็ใส่บัวรดน้ำนะคะ เติมน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะนำปุ๋ยของเราไปผสมนะคะราดรดบำรุงได้เลยนะคะและสำหรับที่ชำแบบนี้นะคะชำในน้ำแบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชมใส่ไปห้าช้อนโต๊ะนะคะบำรุงแล้วนะคะคุณนายตื่นสายนะคะแพรเซี่ยงไฮ้ของเรานะคะสำหรับต้นเหลืองๆโทรมๆนะคะเขาก็จะ มีดอกที่สวยงามแบบนี้นะคะคุณผู้ชมบำรุงสูตรนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคุณนายตื่นสายเขาก็จะเร่งสีให้เราสวยงามเลยนะคะแล้วก็มีลำต้นที่อวบแข็งแรงนะคะ จะไม่เหลืองโทรมอีกต่อไปนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมสีชมพูแบบนี้นะคะอ๋อสีสวยสดใสมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่จ้ะ และสำหรับที่ตุ้มๆนะคะเขาก็จะ เร่งออกดอกให้เราเยอะๆเลยนะคะคุณผู้ชม บำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ